การละครั้งหนึ่ง มีไอเด็กหน้าเออคนหนึ่งมันมีชื่อว่าเชนอายุ 12 ปี และไอตรงนั้นมันไม่เกี่ยวนะ XD โอเค ต่อต่อ แล้วมันก็เดินไปเดินไปแล้วก็เจอแมคโดนัลล์แล้วก็มันติด speed อย่างเมามัน แล้วมันในที่สุดก็ถึงสักที แล้วมันก็กลับทักทายกับท่านผู้ชม โอ้ สวัสดีครับ แล้วก็มันอยากสั่งซื้ออะไรสักอย่างคนพากย์ก็ยังไม่รู้มันซื้ออะไร แล้วมันก็เจอเมนูอะไรบางอย่างมันมีชื่อว่าอูฟ โอ้ นี่ฉันเจออะไรเนี่ย ว้าวโคตรดีเลย แล้วมันไปออกข้างนอกแล้วไม่รู้ทำอะไร แล้วมันก็เดินไปเดินไปเรื่อยๆ จนไปที่กำแพงล่องหนโคตรดี แล้วมันเผลอกินไป มันก็พูดว่าอุฟอุฟอุฟอะไรบางอย่าง แล้วมันก็สิ้นใจตายในที่สุด แล้วมันก็เกิดมาอีกรอบนึง แล้วมันก็พูดว่าดีจังเลย โอ้โหกลับชาติมาเกิดเนี่ย แล้วมันก็เดินไปเดินไปแล้วก็เจอออบบี้ แล้วมันก็หันด้านขวาปุ๊บไปเจอกล่องสมบัติอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้ แล้วมันก็อยากที่จะได้สมบัติ มันก็กระโดดไปปุ๊บปุ๊บอะไรแบบนี้ มันก็กระโดดแล้วกระโดด แล้วมันก็สะดุดล้มอะไรบางอย่าง แล้วก็ตกตายในที่สุด ฝากลูกข้าด้วย แล้วมันก็กลับชาติมาเกิดใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วมันพูดว่า โอ้โห ดีจังเลย ว้าวว้าวเย่เย่โอเค แล้วมันก็เจอไอ้เจ้าอะไรติดอะไรค้างอะไรเนี่ย มันเป็นหน้าเออมันกับมันเลย แล้วมันก็เจอแมงมุมอยู่ตรงนั้น มันก็เดินไปเหยียบไป อยากจะไปเหยียบจริงๆเลยปุ๊บ ในที่สุดเกมจบ โอเวอร์